ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เส้นลงไป ใส่นิดเดียวนะคะ มันจะเค็ม ตอนแรกว่าจะรอให้มันโต แต่ว่าอากาศร้อนน่าจะไม่โตแล้วนะ กระเทียมเจียวที่เตรียมเอาไว้แล้ว ใส่เส้นลงไป เป็นเส้นที่คลุกเอาไว้แล้วนะคะ ยีให้เส้นแตกออกจากกัน ไม่งั้นมันจะเค็ม ไม่ทั่วใช้แรงในการยีนะคะ เส้นมันต้องแตกนะ ไม่งั้นไม่อร่อย ใส่ถั่วฝักยาวลงไป จริงๆอ่ะถั่วฝักยาวเขาไม่ใส่หรอกค่ะ แต่ว่าพอดีมันมีอยู่ในตู้เย็น เคล็ดลับความอร่อยคือบีบมะนาวลงไปค่ะ หมี่ ผัดหมี่กับพริกเก็บมาสดๆเลย เมื่อกี้นี้ พริกกรอบมาก ใครชอบหวานเติมน้ำตาลเข้าไปนิดนึง นี่ไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยนะคะ ลืมใส่ละ ยังอร่อยอยู่ นี่คือพริกหนุ่มนะ พริกหนุ่มที่ซื้อมาแล้วปลูกเองในกระถาง ชุดแรกๆมันจะเม็ดใหญ่ มันแล้วแต่อากาศ ถ้าอากาศเย็นนะมันจะเม็ดใหญ่ แต่อากาศร้อนมันก็จะลีบ มันก็จะเล็กลีบ อร่อยหวาน กรอบ อร่อยมาก ที่ประหยัดมากเพราะว่าเส้นหมี่นี่ห่อละเท่าไหร่เอง10 บาทป่ะ ไข่ฟองหนึ่ง มื้อนี้ ถูกมากถ้าเราดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่เปลืองเงิน ชีวิตก็ไม่ต้องการอะไรมากมั้ง เพราะมันก็อร่อย มันอร่อยมาก มันอร่อยที่ใครผัดให้เราไม่ได้ถ้าเราทำเอง